เราจะมาดูแปลงปลูกข้าวนิลอินทรีย์มาดูซิว่าเขาทำกันอย่างไร เท่าที่สังเกตตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงที่แปลงนี้เนี่ยนะครับเราเห็นได้อย่างหนึ่งคือสภาพของต้นข้าวแข็งแรงเราเห็นในดินมีไส้เดือนดิน สิ่งนี้แหละครับที่เกษตรกรต้องการแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรวันนี้เรามาเจอกับเซียนปลูกข้าวนิลแล้วนี่แหละครับให้สมกับคำว่าเซียนเกษตร เดี๋ยวเราจะคุยกับเขาดูว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างโน่นอยู่ไกลๆเลยเดี๋ยวจะเชิญมาหน่อย ดูสิทธิชัยโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับลุงชัย
โอ้โหขออนุญาตขออนุญาตคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ครับ
ไม่อยากเดินออกไปเพราะรถกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อครับผมครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างสบายดี
ครับสบายดีครับ
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
ผม
นี่ข้าว
เด็ดมา
นี่ผลผลิตเรา
ครับผมครับ
โอ้โหเอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีครับผม
นี่ ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
สิทธิชัย
ชัยเชยเชย
ชัยเชย
ครับผม
ทำไมเชยขนาดนี้ปลูกข้าวแบบนี้มันจะสมกับนามสกุลไหมเนี่ยชัยเชยเพราะชาวบ้านเขาใช้เคมีปลูกกันแต่สิทธิชัยชัยเชยนี่ใช้อะไรปลูกครับ
ฮ่า ครับผม ใช่ ครับเป็นอินทรีย์ครับผมระบบอินทรีย์
เป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับผม
ไม่พึ่งเคมีเลย
ครับผมครับ
อย่าโกหกนะ
อ่าไม่โกหกครับ
ถ้าผลผลิตออกมาขนาดนี้ถ้าบอกไม่พึ่งเคมีเลยนี่จะมีคนเชื่อไหมเนี่ย
อ่า
เออ
ก็
แล้วแต่
ต้องลองก็ลองดูครับผมต้องลองดูครับผม
ต้องลองดูดูผลงานดูเอ้ศรีชัยถ้าผลผลิตมันออกมาได้ขนาดนี้ถ้ามีคนอยากจะตามมาดูมาพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่าไม่พึ่งพาเคมีใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวแล้วมันจะได้ผลผลิตขนาดนี้เขา
ครับ อ่า
จะตามมาที่ไหนเนี่ย
อ่าตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับผม
ตำบลท่าทอง
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดพิษณุโลกครับ
จังหวัดพิษณุโลกอันนี้เขาเรียกอะไรนะบ้านอะไรนะ
อ่า
บ้านกลาง
บ้าน
บ้าน
หนองหัวยาง
บ้านหนองห้วยยางโอ้อยู่แถวนี้
ครับ
แล้วเขาทำข้าวอย่างนี้เขาเรียกข้าวอะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นข้าวหอมนิลครับ
ข้าวหอมนิลโอ้โหชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าได้ผลงานขนาดนี้อยากรู้ว่าทำยังไงอะ
ครับผม อ่า
เริ่มต้นยังไง
ก็ หนึ่งการเตรียมดินครับผมเตรียม
เริ่มที่การเตรียมดินเลย
ครับผมไม่
ทำยังไงครับเบื้องต้นทำยังไง
คือเราจะไม่เผาฟางครับ
โอ้นี่สาระสำคัญเลยนะครับนี่สาระสำคัญไม่เผาฟางเออแล้วหลังจากนั้น
ไม่เผาฟาง ครับผม อ่าก็เป็นการ ปั่นใช้เครื่องโรตารี่ปั่น
ปั่น อืมก็คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการตีดิน
ปั่นฟางสด ครับผมตีดิน
ในช่วงนั้นเรื่องของอินทรีย์วัตถุในดินเริ่มทำงานแล้ว
ครับผม ครับผม
แล้วขบวนการหมักดินเนี่ยถ้าเรามีอินทรีย์วัตถุดีๆในดินแล้วเนี่ยศรีชัยว่าไอ้ผลผลิตมันจะออกมาได้เยอะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
อ่าก็เป็นเพราะว่าดินเราดีครับผม
อืม
ดินดินดีต้องมีไส้เดือนครับผมครับผม
อันแน่ จริงหรือเปล่า
จริงครับ
อย่าหลอกนะเดี๋ยวต้องพาไปดูนะไส้เดือนเนี่ย
ครับผม ครับผมครับผม
หลายคนอยากเห็นไส้เดือนเอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่าและไอ้เดือนที่ไอ้ไส้เดือนที่ว่าเนี่ยมันอยู่ได้จริงหรือเปล่าในนาแบบนี้
ครับผม ครับ ครับผม
เอาละหลังจากนั้นเรื่องของพันธุ์ข้าวปลูกเราทำยังไงครับศรีชัยลองบอกท่านผู้ชมหน่อย
อ่าพันธุ์ก็ปลูกเราก็จะเลือกเมล็ดพันธุ์จากรวง
เลือกจากรวงเลย
ครับผมแล้วก็มา
ไม่ใช่ไปสุ่มสี่สุ่มโหลเอาที่ไหนมาก็ไม่รู้ไม่ใช่แปลว่าต้องคัดเลือกหน่อย
ครับครับผม ครับผมชาวนาต้องคัดครับผม
นี่คือหนึ่งในปัจจัยที่จะปลูกให้ได้ผลผลิตเยอะ
ใช่ครับ
โอเคหลังจากนั้น
ก็ มาผลเราก็มาทำการ คัดเมล็ด
ครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วก็ทำการ เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี
เอาไปเพาะ
ครับผมไปเพาะ
ระบบการเพาะได้ยินมาว่าเราไม่ใช้เป็นแปลงเขาเรียกนาหว่าน
ครับผม
แต่ใช้เป็น
นาโยนครับ
นาโยนท่านผู้ชมครับ
ทำนาโยนครับ
นาโยนมันจะต้องมีการเพาะพันธุ์ข้าวขึ้นมาก่อน
ครับผม
จากกระบะเพาะ
ใช่ครับผมกระบะทอ
โอ้ ในกระบะเพาะก็จะมีตุ้มดิน
ตุ้มดินครับ
แล้วถึงเวลาปุ๊บเราก็จับมาโยน
ครับผมได้นาโยน
โอ้อย่างนี้นี่เองเรียกว่านาโยน
นาโยนครับ
ผลผลิตคิดว่ามันได้ดีกว่านาหวานไหม
ผลผลิตก็ ก็จะได้ เจ็ดสิบหรือแปดสิบถังต่อไร่ครับผม
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม แต่ถ้าเราใช้ระบบอินทรีย์มันก็จะได้มาสักเฉลี่ยห้าสิบหรือหกสิบ
แล้ว เออหลายคนบอกอินทรีย์จะได้น้อยแต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือมันลดต้นทุน
ครับผม ครับผม ครับผมลดต้นทุน
เพราะปุ๋ยอินทรีย์มันถูกกว่า
ถูกกว่าครับ
เคมี
ครับผม
โอ้ชัดเจนนะ
ครับ
เออทีนี้สิ่งที่เราอยากบอกว่าวันนี้เกษตรกรเองเนี่ยเขาต้องการความมั่นใจเวลาเขาปลูกข้าวแล้วสิ่งที่เขาจะได้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าห้าหกสิบถังหกเจ็ดสิบถังเนี่ยมันจะคุ้มไหมกับค่าแรงค่าเกี่ยวค่าต่างๆคุ้มไหมครับ
อ่าคุ้มครับผม
คุ้มเลย
คุ้มครับ
อันนี้ยืนยันจากศรีชัยเองในฐานะเป็นเกษตรกรตัวจริง
ครับผม ครับผม
อันนี้เราไม่ได้มาเตรียมกันไม่ได้อะไรเลยนะ
<laughs> ครับผม
ของจริงเลยนะ
ของจริงเลยครับ
นี่รถกำลังเกี่ยวแบบนี้เลย
ครับผม
ผลผลิตในแปลงนี้คิดว่าน่าจะได้กี่ถัง
เฉลี่ยหกสิบถึงเจ็ดสิบถังครับผม
เห็นจะๆแบบนี้เลยโอ้โหถ้าน้ำหนักข้าวขนาดนี้ท่านผู้ชมครับเราบอกว่า
ครับผมครับ อ่าฮะ ครับ
ถ้าน้ำหนักข้าวดีแป้งดีนั่นแปลว่า เรื่องอินทรีย์วัตถุในดินเรื่องของโพแทสเซียมมันเยอะน้ำหนักข้าวจะได้แบบนี้มันรวงข้าวเราจะเห็นว่ามันเป็นไงครับมัน
ครับมีโค้งมีน้ำหนัก
โค้ง แปลว่ามันมีน้ำหนักโอ้นี่แหละครับคือจุดสังเกตนี่คือของจริงครับที่ศรีชัยเดินไปเก็บมาสดๆเดี๋ยวนี้นี่ขั้วยังไม่แห้งเลย
ครับผม ครับ <laughs> ครับ
เอาล่ะทีนี้ระบบการเก็บเกี่ยวถามว่าวันนี้การที่เราเก็บเกี่ยวแบบนี้กับเก็บเกี่ยวโดยธรรมชาติคือใช้มือคนเกี่ยวเนี่ยอันไหนดีกว่าอันไหนคุ้มกว่า
อ่า
อาจจะแตกต่างกันใช่ไหม
แบบ แตกต่างกันครับเพราะ
เออ ใช้รถก็จะเร็วหน่อย
เร็วหน่อย
ประหยัดเวลาประหยัดเวลาแต่ว่าความเสียหาย
ครับผม ก็มีบ้างครับ
มีบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเราเกี่ยวด้วยคน
ครับผม ก็การจำนวนหน่วย
ก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ก็ใช้เวลาเยอะ
ใช่ครับผม
อาจจะไม่ทันกับเวลาที่เราจะต้องออกไปค้าขายเนาะ
ใช่ครับผมครับ
เอาละครับเอาล่ะท่านผู้ชมครับเรื่องราวของเซียนเกษตรวันนี้เรามาเจอกับเซียนปลูกข้าวนิลอินทรีย์ตัวจริงสิทธิชัย ชัยเชยนะครับอยู่ที่
อ่าท่าทอง
ธาตุทอง ครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกก็หวังว่าพี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการนี้อยู่นะครับแล้วเห็นว่า คุณสิทธิชัยต้องถามนิดนึงแอบแอบถามนะกระซิบกันอย่าเสียงดัง
ครับ ครับผม
ถามจริงๆที่พูดถึงอินทรีย์อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยใช้ปุ๋ยตราอะไร
อ่าใช้ปุ๋ยตาปลามังกรครับ
อีกทีที่อะไรนะไม่ได้ยิน
ปลามังกรครับ
ปลามังกร
ครับผม
ชัดเลยนะ
ครับผม
ใส่ยังไงครับใส่กี่ครั้งกี่หนเนี่ย
อ่าผมใส่ หนเดียวครับผม
หนหนึ่ง
ครับผม
ต่อไร่นี่กี่กิโลศรีชัย
อ่าเฉลี่ยผมใส่เฉลี่ยแล้วก็สิบกิโลต่อไร่
หนเดียวด้วย
ครับผม
โอ้โหนี่แสดงว่าพื้นฐานดินต้องดีมาก
ครับผม
เราสามารถใส่ได้ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลต่อไร่
ครับผม
นะเพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหาร
ครับ ครับผม
เพราะในปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรเนี่ยเขาไปดูโรงงานกันมาแล้วเรื่องการเตรียมวัตถุดิบเรื่องอินทรีย์วัตถุธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมมีครบหมดเลย
ครับผม ครบหมดเลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากไปดูมาแล้วยังโรงงานเรา
เข้าไปดูแล้วครับ
ไปดูแล้วจริงๆเลย
ถึง ส ครับผม สองหนเลย
เห็นแล้วเป็นไงครับสองหนแล้วด้วยไอ้ยะ
ครับผม สองหนแล้วครับ <chuckles>
เห็นแล้วเป็นไงครับดูแล้วดีเลย
ก็เป็นใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติครับผม
นี่เลย
ของจริง
ตั้งแต่ทำนามาถามจริงเคยเห็นไหมไปดูโรงงานปุ๋ยที่ไหนที่เป็นแบบนี้มั้งไหม
อ๋อ ก็ไม่เคยอะครับไป
ไม่เจอเลย
ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
โอ้
<chuckles>
เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจไหม
ครับผม ครับ
กับวัตถุดิบที่เตรียมกับระบบการผลิตที่สมบูรณ์ขนาดนี้และ
ครับผม
ที่แน่ๆคือเขาเปิดกว้างให้ดูโดยไม่ปกปิดเลย
ใช่ครับผม เขาไม่ปก
ดูได้ทุกซอกทุกมุมเลย
ครับผมอือ
ยังมีการบรรยายสรุปให้เห็นอีก
ครับผมใช่ครับ
ทดลองปุ๋ยทดลองดินให้ดูด้วย
ครับผม
โอ้โหอันนี้แหละครับความมั่นใจที่จะเกิดขึ้นท่านใดที่ชมรายการอยู่แล้วสนใจอยากจะพูดคุยสมมุติอยากจะแค่โทรมาถามก่อนเนี่ยโทรได้ที่เบอร์อะไรครับ
อ่า ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ แปด เจ็ด
หนึ่งเก้าสี่ห้า
หนึ่ง เก้า สี่ ห้า
เก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ
เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับอ่ะท่านผู้ชมขึ้นอยู่หน้าจอแล้วเดี๋ยวยังไงติดต่อเข้ามานะครับหรือถ้าท่านใดสนใจต้องการจะนำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรไปใช้แล้วทำให้ผลผลิตได้อย่างคุณศรีชัยต้องบอกนะครับหมายเลขที่ขึ้นอยู่เป็น
ครับผม
call center ที่เราคอยตอบคำถามทุกคำถามเราพยายามจะนำข้อมูลต่างๆให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รู้ถึงสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงนั่นคือชดเชยสิ่งที่มันขาดอยู่ในดินนั่นคือเรื่องอินทรีย์วัตถุ
ครับผมอินทรีย์วัตถุ
นะสิ่งที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือเราสามารถใช้อินทรีย์วัตถุที่เป็นธรรมชาติด้วยการหมักดิน
หมักดินครับ
ก็คือหมักตอซังไม่เผาเหมือนอย่างที่ศรีชัยบอกแต่แรก
ครับผมไม่เผา ครับผม
อันนี้คือชัดเจน
ครับผม
นะหลังจากนั้นก็เติมธาตุอาหารลงไป
ครับผม
ตามช่วงเวลาที่เขาจะกินจะใช้
ครับครับผม
และปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรมีข้อเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นปุ๋ยละลายช้าหรือเรียกว่าปุ๋ย slow release
ครับ
มันจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาแล้วพืชก็จะเก็บไปใช้ตามช่วงเวลาที่เขาต้องการหรือภาษาทางการเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
crop requirement คือความตั้งต้องการของพืชมีเช่นไรในปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรถูกผลิตให้ใช้ไปตามอัตราการดูดซึมของพืชนั่นเอง
ครับผม
นี่ถึงได้ผลผลิตขนาดนี้เลย
อือฮึ ครับผม <chuckles>
แล้วถ้าดีอย่างนี้แล้วเที่ยวหน้าใช้ไหมเนี่ย
ก็ใช้ครับผม
ใช้แน่นอนนะ
ครับผม
ถ้าใช้ดีอย่างนี้
ครับ
เรามีของที่ระลึกให้
ครับผม ครับ
เป็นอย่างนี้นี่เองนี่ไงใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อครับผม ครับผมใช่ครับ
เออแต่เราย่อส่วนมาเหลือแค่นี้
ครับ อ๋อ ครับผม
<laughs> นะ
ครับ
ตรานี้ยี่ห้อนี้นะครับท่านผู้ชมเองเห็นแล้วอาจจะบอกว่า
ครับผม
ใช้ดีจริงหรือเปล่าแล้วก็โทรมาถามก็ตอบเขาด้วยนะ
ครับผม อาครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นกูรูเป็นเซียนข้าวหอมนิลอินทรีย์โดยปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรให้กับทางรายการเซียนเกษตรของเรานะครับ
อา ครับผมครับ <chuckles> ครับ ครับผมครับครับผมครับ
ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองและมุ่งหน้าตอบแทนคุณแผ่นดินคืนลมหายใจสู่ผืนดินด้วยการไม่พึ่งพาสารเคมี
ครับผม ครับผม
หากจะใช้บ้างก็ตามความเหมาะสมเนาะ
ครับผม ครับ
ขอบคุณนะครับศรีชัยครับ
ครับครับผม ครับ ขอบคุณครับ